สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันสาดรถยนต์นะครับ เกรด Premium นะครับ ก็ขอบชิ้นงานนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผม ชิ้นงานก็สามารถมองทะลุได้นะครับ เป็นโปร่งแสง นะครับผมนี่ ความหนาของชิ้นงานก็ประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ ก็เป็นหนาพิเศษเลยนะครับผม ส่วนข้างหลังของชิ้นงานนะครับ ก็จะมีกาว สาม เอ็ม ติดจนสุดชิ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวของ Accord ปี สองพันแปด ก็จะมี กิ๊บล็อกให้นะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับการติดตั้งเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ